เดี๋ยววันนี้เรามาทำไก่น้ำแดงกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย จะเป็นน่องไก่ติดสะโพก2น่อง เราจะบั้งเข้าไปในกระดูกสักนิด เพื่อให้ไก่ของเราสุกเร็วครับ พอได้แล้วเราก็นำน่องไก่ของเราใส่กระทะไว้รอเลย ใส่รากผักชีทุบลงไป2ราก แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป แล้วปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยป่นครับ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปอีกสักนิด ให้พอท่วมไก่ แล้วเราก็ปิดฝาเลยครับ โดยที่เราจะเปิดไฟกลางทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที พอครบ 10 นาทีแล้ว เราก็เปิดฝา แล้วเราก็กลับด้านไก่ของเราอีกด้านขึ้นมาครับ แล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณ 10 นาทีนะครับ พอครบ 10 นาทีแล้ว เราก็กลับด้านหนังไก่ไว้ด้านบนครับ แล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกรอบ ระหว่างนี้เราจะเปิดไฟเบานะครับ เราจะรอจนกว่าน้ำจะเริ่มมีความเหนียวข้น พอน้ำซอสของเราเริ่มเหนียวข้นแล้ว เราก็ตักน้ำซอสของเราราดบนหนังไก่ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำซอสของเราจะเริ่มแห้งแล้วมีความข้นเต็มที่ พอได้แล้วเราก็นำน่องไก่ของเราใส่จานได้ครับ แล้วนำน้ำซอสของเรามาราดบนไก่ โรยด้วยงาขาว ตามด้วยต้นหอมซอย เสร็จแล้วครับ น่องไก่น้ำแดงสูตรบ่าวต๊อบ น่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ